คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย มี jump scare และเสียงเกมที่ดังมาก หากผู้ใดที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และอย่าลืมใส่หูฟังเพื่ออรรถรสในการรับชม เชิญรับชมณบัดนี้ เฮ้ย ผมกลับมาแล้ว
ไอ้เจ๊นั่นไม่ใช่ไอ้เจ๊นั่นไม่ใช่กูยิงเลย
ทุกคน
โอ้กระสุนเหลือกี่นัด
มันหมดแล้วเพื่อน
ทุกคนอยู่ไหน
อุ้ยเหี้ย
ช่วยผมด้วย ใครมี med kit บ้าง
มี
ไอ้สัตว์ มึงนอกจอกูไหม ไอ้ผีเนี่ย
<laughs>
ไอ้สัตว์บ้าน
ไม่
<laughs> กูไม่ไหวแล้ว
ในจอเริ่มไม่เก่งอะ
กูไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
นั่งไอโอนั่งไอโอนั่งนั่งลง
เฮ้ยโอเค
โอเคโอ
กดนั่งกดอะไรอ่ะกดนั่งกดอะไรอ่ะ
กดซีกดซี
เฮ้ยผม
ถ้าเจอเพื่อนให้กดนั่งลงเลยนะถ้าเจอกันอ่ะ
โอเคโอเคโอเค โอเค
กูจะได้ถีบเลย
<laughs> จะได้ถีบง่ายๆใช่ไหม เฮ้ย ผมจะบอกว่าถ้าคนล้มอ่ะ สามารถคลานไปหา med kit เองได้นะ มันเก็บได้
ไอ้เหี้ยทีกูทำไม
ไม่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก่แม่งม้วนผ้าใส่แขน
<laughs> ถีบเลย ถีบก่อนถามด้วยใคร
ไม่เอา เฮ้ยใครร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้นะ
กูมั้งกูกดร้องไห้ได้มั้งไอ้สัตว์
ให้
ไอ้เหี้ยนี่เฮ้ย
เฮ้ย ใครเฮ้ย มึงอย่านะ มึงอย่านะ กูถีบนะไอสัตว์ เฮ้ย ถีบ กูถีบกู
ไอโล
ไอเวน
เฮ้ยใครค้างอ่ะกูถีบนะ
กู
อย่าอย่าไอ้มาร์กอย่า
คือถ้าไม่นั่งอ่ะ กูถีบแน่นอน กูบอกเลย
เฮ้ยคนผี
ใคร ใคร
เฮ้ยผีเฮ้ยเลือด
ใครใคร หือ กูได้กระสุนละ มึงใครเฮ้ยพวกมึงใครอ่ะ
เกิดการให้กดย่อได้สัตว์
พวกมึงใคร
ไอ้นั่ง
โอเค
นั่ง
โอเค โอเค ผมเอง
โอเค
ผมเอง อย่ายิงนะ อย่าถีบนะ
ไปกันสี่คนไปกันสี่คนไปกันสี่คนไปกันสี่
โอเค โอเค ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ไปกันสี่คนนี่แหละไอ้เหี้ยหลอนแล้วเนี่ย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยไอ้นั่นใครอ่ะไอ้นั่นใครอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวทำไมเราอยู่กัน3 คนนะ
ด้านหลังอ่ะด้านหลังคุณนิกอ่ะ
ไม่รู้ ไม่มี เราอยู่กัน3คนตอนเนี้ย ใครหายไป
เอาเอง
ไอโอหาย
ฮะ
ห้องนี้ห้องนี้ก่อน
ไอโอมา
ไอ้ให้
ห้องนี้ก่อน
อันนี้ใคร อันนี้ใคร โอเค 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 โอ้
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอ้า
เอาไอ้เหี้ยมันเอากูไปปรโลกแล้วไอ้สัส
คุณโอระวังนะ ผีมันจะวิ่งใส่สู้ด้วย นี่ใคร มุนวอล์กมาทำไม กูยิงทิ้งไอสัตว์ เอ้า ใครล้มอ่ะ
ช่วยกูด้วย
แต่เดี๋ยวยายหมดแล้วเนี่ย
ผมชุบอยู่
หายเนี่ย
เฮ้ย
ไปวิ่งหายาก่อนปะ
ชุบเลย ชุบเลย เฮ้ย ใครล้มอ่ะ
เฮ้ยกูได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ใครล้มอ่ะ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรชามเหรอ
เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะ ใครนอนล้มอยู่ข้างในอ่ะ
เขาเอง
ไอโอเปล่า
อ๋อ ชุบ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 
ไปข้างหลังหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย ถีบถีบถีบ
ไอ้เหี้ยผีนะผี
ถีบข้างนอก ถีบข้างนอก ไม่ใช่ถีบเราข้างใน <laughs> โอเค ผมชุบอยู่
เออขวาเข้าวะเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ใครไม่มีแบตบ้าง ผมมีแบตเยอะเลย
เฮ้ยคน
<laughs> เรนโกคุโอ้ยไอ้เหี้ยอ้า
ผี มึงคิดว่า
ยาหมดชิบหายละ
ไม่มีเหมือนกัน
คานหายาแป๊บ
มึงคิดว่ามึงจะล่ากูเหรอกูเนี่ยจะล่ามึง
<laughs> เรียนโกคุ
ว่ามันก็ล่าเราอยู่นะคิว
ไอ้นี่มันไอ้นี่ว่าเสาหลักไฟอ่ะ คุณมาร์กอ่ะ
เล่นโกคูเหรอ
เออดูดิ
ไอคิวอยู่เฉยๆกูมาช่วยมึงแล้วคิว
ผมเองผมล้มอยู่
มาผมช่วยละ
คุณคิว เอาคุณคิวเหรอไอเรนโกคุเนี่ย
ไอ้เช่นนี่ไอ้เช่นนี่ไม่ใช่ไอ้เช่นนี่ไม่ใช่
เออใช่ใช่
คุณโออยู่ไหน
นี่อ่ะกูถีบเลย
คุณโออยู่ไหนวะ
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้เนี่ยถีบผีตาย
ไอ้เลขสี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เลขสี่มันเป็นกระติกน้ำเอาไว้ดื่มได้ผมไม่รู้ดื่มทำไมเหมือนกัน
นั่นน่ะดิหรือว่าเราจะเห็นผี
ไออาจจะเกี่ยวกับไอ้คลื่นหัวใจปึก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 เนี่ยลองดื่มดูแป๊บ
ผมกินแล้วมันไม่ลดอ่ะ
เออผมก็กินแล้วมันไม่ลดเหมือนกันเฮ้ยตอนนี้ลดละตอนนี้ลด เหลือ103 135เฮ้ยกระสุนลูกซองกระสุน
ลดละลดละ
เฮ้ยผี
ลูกซอง โอ้ยอย่าทิ่ม <laughs> หน้าทิ่ม
อ๋ออ๋ออ๋อมันอ๋อไอ้เลขสี่มันต้องคลิกซ้ายค้างนะถึงจะลด
ใช่ใช่ใช่ผมคลิกซ้ายค้างดื่มแล้วมันลดเหลือ135แล้วตอนนี้ เจอไม่คิดละ
ผีแน่ๆควายเข้ามาหากูไม่ได้ดิ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเอ้าโดนลากไปแล้ว
เหี้ย
กูมาแล้วโปลาโลอะ
เฮ้ยไอ้มาร์คหายคุณนิกเพื่อนเราโดนไปทีละคนแล้วเหลือกันสองคน
<laughs> สุดท้ายเราจะเหลือกันแค่คนเดียว
เฮ้ยกูเจอกล่องแล้ว กูเจอกล่องแล้ว เจอกล่องแล้วมันอยู่กูกล่องอยู่กู
ไม่คุณนิกกับผมอะ
อ๋อเหรอ
แต่กูบั๊กออกไม่ได้
เราต้องหากุญแจก่อนอะ
อุ้ยไอ้นั่นใครอะ
จุดสวิตช์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิวกูบั๊ก
เอา
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย กูบอกว่ากูบั๊กกูออกไปไม่ได้
ถามปุ๊บยิงปั๊บ
กูรอไม่รอคำตอบด้วย
อ๋อในนี้เหรอคุณโอผมชุบได้ผมชุบได้
กูออกไปไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
เอ้ยคุณนิกของอยู่ห้องข้างๆ
ไล่หออยู่ห้องข้าง
เฮ้ย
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 ช่วยด้วยช่วยด้วยกูนอนอยู่ช่วยด้วย
นอนไหนอะ
เนี่ยผมคานอยู่เนี่ย
ผมไม่ไหวเลยสัตว์
ไหนวะ ชุบได้อยู่
เนี่ยใครอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยใครอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ชุบแป๊บ
ไม่ใช่จริงเลยมาร์ค
เฮ้ยผี กูยิงไม่ได้กูคานกูเจอผี แต่ผีถือกาวไอ้ผีถือ
ขึ้นมาคุณโอ
ต้องได้ดิวะ
โอ้นี่กูตามมันอยู่เนี่ย
โอ้ไม่ได้ไม่ออกอ่ะ
เอา
ใครพันยาใครพันยาใครพัน
โอ๊ยโอ๊ยอย่าถีบ อุตส่าห์ช่วย
ใครพันยา ใครพันยาใครพันยา
หน้าทิ่มเลย
ไม่มีไม่มีเอาเลยมาร์คยิงเลย ไม่ต้องถามเลยยิงยิงเลยแบบไอคิวอ่ะ
ยิงเหี้ยอะไร
ต้อง
คานสองคนเนี่ย
โดนผีส่งไปปรโลกอ่ะ โอ้ย เฮ้ยผมว่านั่งเดินดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
คานอยู่ไอ้สัตว์คาน
เฮ้ยได้รูนแล้วได้รูนแล้วเรากลับไปที่รูนเรากลับไปที่รูน
เฮ้ยอย่า เฮ้ย
ช่วยก่อน ช่วยกูก่อนกูคานอยู่กูไม่มียา
โอ้ยมาร์คนี่ว่ะ
อยู่ก่อน
กูรู้ว่าทีเปิดก่อน
เฮ้ยไอ้เฮ้ยอ๋อเฮียโดนส่งมา
อุ้ย
เชียใครใคร
ปรโลกอีกแล้ว
ใครเชียใคร
แม่งเอ้ย
ไปอยู่ไอ้อาร์ม
โอ้ย
เอาวะเอาวะ
ไอโอพากูไปรูนดิ
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้กูถือรูนกูยิงไม่ได้กูจะปาใส่มึงอะ
ทางซ้ายทางซ้าย นี่นี่คิวใส่เลย
โดนอีเซ็กไข่
ไอ้เหี้ยศพบอกเลยนะ
โอ้โหแล้ว ไอ้เหี้ยแล้วศพอีกนะ
กูมีไอ้ที่แง่ศพอยู่สองอัน
โอ๊ย
ไอ้เหี้ยใส่ไงวะอ๋อกดอี
<laughs> สัตว์ไม่หมดตอนไอ้เหี้ย
หารูสามอันหารูสามอันที่จะเดิน
โอ้ รอดกูรอด โอ้
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงกู
<laughs>
ไอ้ยกูมีไอ้นี่เต็มเลยไอ้ยาเนี่ยมาไอ้น้ำเนี่ยมาเอาแบ่งมันหน่อย เอาไปเอาไป
เฮ้ย โอ้ย ดีนะปุ่มกูถือปุ่มเลขสี่อยู่อะไม่งั้นมึงโดนกูเตะแล้ว
ล้มอีกแล้วไอ้สัตว์กูล้มอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะไอ้เหี้ยม่วงเนี่ยไอ้เหี้ยผมม่วงนี่ใครอ่ะกูไม่รู้
โอกูนอนอยู่โอ
ไม่ใช่ผมอยู่คนเดียว
กูเอาผีแม่งบัก มาร์คกูไม่มีช่วย
โอเค
กูหาของก่อนมาร์คเดี๋ยวกูกลับมาเพื่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่
รอ
ไอ้เชี่ยเฮ้ยโดน jump scare
เฮ้ยเอ้ย
กูรอห้องนี้นะถ้างั้น
สลัดผักจริงๆเลย
กูลงไปนอนพร้อมกับไอ้มาร์คเลยสัตว์
<laughs>
โอ้กูได้เกาะเอ้ยกูได้ยา
เอาจริงนะมึงนอกจอกูไหม
เอ้ยกูได้ ไอ้เบส
ผีอะ นอกจอได้นะ เนี่ย
กูเอง
ไหนอะ
ฮะ
ไอ้ แป๊บนึงกูถือไฟม่วงก่อน
กูอยู่ในห้องรับรองไอ้สัตว์
รับรองว่าจะรอด
รับรองว่าจะรอดหรือไม่รอด
ไม่รอด
อย่างน้อยกูก็มั่นใจอย่างหนึ่งแล้วว่ากูจะไม่โดนหลอกตอนกูนอนอยู่
เออจริง confirm
เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องเดิม
สัตว์กูไม่รู้ กูเติมเลือดตัวเองก่อนแล้วกัน
เห็นมึงยืนเซ็ตหย่อไหมสัตว์
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ นั่นใครอ่ะ
เฮ้ยใครอะ
ผ
กูถือปืนละ
โอ้ยอ๋อยิง
โอเคแล้วไปแล้ว
มไฟม่วงผมไฟม่วง
อ๋อ
เจอผมปะ
คานอยู่ครับ
เออมาไอ้มาร์คอยู่ไหนวะ
กูคานอยู่ กูคานอยู่
เออไอ้เหี้ยมึงคานมึงคานอยู่ไหนล่ะ
อันนี้ใครวะอันนี้ใครอันนี้ใคร
กูไม่รู้เหมือนกันกูอยู่ทางเดิน
ผม
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
คุณนิกหลังเข้าหลัง
นี่ใครอ่ะ
ผมเอง
คุณโอเหรอเสื้อแดงนะ
กูอยู่ทางเดิน
โอเค
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ยิงเลยคุณนิก
เฮ้ยไอ้คิวไอ้สัตว์กูจะยิงหน้ามันก่อนอะ
เดี๋ยว เออว่ะเออว่ะทำไมเราไม่เปิดไมค์วะเราจะได้รู้
เฮ้ยใครร้องไห้อ่ะเฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดี
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยอ่อนแล้วไปอ่อนแล้วไป
โอเคโอเคอันนี้ใคร
จะเปิดไมค์หาพ่อมึงเหรอ
อันนี้คุณคิวใช่ไหมข้างหลังอ่ะ อันนี้เอาถ่านไปเอาถ่านไป
นี่
ช่วยด้วยครับเฮ้ยใครผมเจอแสงไฟของใครไม่รู้ไปก่อน
เฮ้ย
นี่ไงกูถีบไม่ทันไอ้สัตว์
โอเค สำรวจห้องนี้แบบ กระสุนมีกี่นัดแล้วผมมี6 นัด
ผมมี5 นัด
เหลืออยู่สาม
เฮ้ยเจอกุญแจโอ้เยี่ยม เจอแล้วผมเจอกุญแจแล้วปะคุณมาร์คเรากลับไปตรงกุญไอ้กล่องเอ้าแม่งเปลี่ยนตัวละครเนี่ยเอ้ยใครอะใครอะคุณมาร์คระวังไอ้ชิบหาย
ตอนนั้น ไป
อ๋อคือถ้าโดนผีบึ้มใส่ตัวละครเราจะเปลี่ยน
โอ้ยใจสั่นใจเต้นตุ๊ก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 เลยอ่ะคุณนิก
นั่นใครอะ ใครอะ เอ้ยเอ้า
ยิงแม่งเลย
what
ผี
ผียิงได้ด้วยเหรอ
ผมเป็นคนยิงผมเป็นคนยิง
โอ้แล้วยิงโดนผมด้วย อยู่แบบ
อืม
หน้าหงายเลยโอเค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 มา
อันนี้
หาเบ็ด
ด้วยความเป็นมิตรนะ
ผม ไปหากระเป๋าไปหากระเป๋า
ย่อย่อ ใครอะ
เฮ้ยใครเนี่ย
โอเคเฮ้ย
เนี่ยกูไม่ถามว่ากูยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใช่เหรอ
เยี่ยม เยี่ยมโอเค
เออ
คุมกันด้วยผมไปเอากล่องแป๊บ
ช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกล่องอยู่ไหนวะ
เจอแล้วผมเจอกล่องละ
ช่วยกูด้วย
ได้รู้แล้วได้รู้แล้วไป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 
ช่วย
โอ้อยู่ไหนเพื่อนรัก
ช่วย กูไม่รู้
คุณโอถ้าเป็นไปได้คันไปตรงแท่นพิธี
กู เฮ้ยได้ยินเสียงปืนแล้ว
ปะคุณมาปะโอ้ยอย่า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  โอ้
โอ้ยดีนะยิงไม่โดนคุณนิก
โอ้ เออ
เฮ้ย
ไอ้นั่นไงใช่ไหมแสงเพื่อนกูวะน่ะ
ใช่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 เฮ้ยเชี่ย คุณโอมาคุณโอคุณโอมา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  โอ้ตาปามเลยนะตาม่วงเลยนะเราอ่ะอ๋อไม่ใช่ใส่แว่นนี่หว่า
โอ้โห ไอ้ดิ
กูก็โดน
อ๋อ เม็ดคิดอยู่นี่
โอเค
อ่ากูเจอเม็ดคิด
เอ้าโดนอีกแล้วเหรอ ชุบโอ้ยเชี่ยเอ้ย
ระวังอีเซไคนะ
พยายามกินน้ำไว้พยายามกินน้ำไว้จะไม่โดนอีเซไค
ไอ้เหี้ยนั่นใครอ่ะนั่งนั่งไม่นั่งกูยิงนับหนึ่งสองสาม
นั่งนั่ง นั่งโอ้โหคุณโอตูดแน่นมากคุณโอ
นับหนึ่งสองสามนั่งนั่งนั่งกูบอกให้นั่ง
เฮ้ยเฮ้ยใครร้องไห้ใครร้องไห้ ร้องไห้กูไม่สนนะกูยิงนะ
เสร็จแล้วได้เวลาหาศพหาศพ วางแล้วหนึ่ง
วิ่ง
โอ้ยโอ้ยใครโดนอีเซไค
อืมกูอีกแล้ว
โอ้ยเอาแล้วทุบกูทำไมอ่ะ
<laughs> ทีม
มึงทำอย่างนั้นทำไมวะเพื่อน
กูที เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่เอาที่ โอเคโอเค
เฮ้ย
ไอหัวส้มออกไป
อีกอันเดียวอีกอันเดียวอีกอันเดียวไปหาศพมา
เออ ศพไม่ได้
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยผมเอง
ทำไมกูจิ้มศพไม่ได้
ใครวะอันเนี้ย
กูเองกูนอนอยู่
ไม่ใช่
ไม่มียา
อ๋อผมมี มาเดี๋ยวผมช่วยเอง
แม่งอีเซไคกูจังเลยสัตว์
เฮ้ยไอคิวมึงจำก่อนที่กูเปิดข้างๆมึงได้ปะเฮ้ยไอเหี้ยนี่มีชัยละ
นี่คุณมาร์คคุณมาร์ค
กู
อ๋อใช่
<laughs> คุณมาร์คคุณมาร์คยาอยู่นี่น้ำ นี่
ไหน
กินเลยกินเลยกินเลย
อันนี้นี่น้ำกูแบ่งให้
โอ้
เฮ้ย
อย่ายิงอันนี้อย่ายิงอันนี้อย่ายิงอันนี้อย่ายิง
เอาไปเอาน้ำไป
อันนี้ยิง
กูล่อไปสองนัดอะ
ไม่ตายอันนี้ยิงไม่ตาย
กระสุนกระสุนกระสุน
stick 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 อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน พยายามอย่าแยกตอนนี้เราหาแค่ศพเดียวแม่งใหม่ละ
หาศพอะ นี่
เฮ้ยคนผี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 
เฮ้ยเจอศพแล้ว งัดเลยงัดเลยโอเค
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มึงวิ่งใส่กูเลยนะ ไอสัตว์ มึงเล่น Call of Duty แล้วมึงวิ่งใส่กูอย่างนี้นะ
ใครโดนอ่ะเอาไอคิวเป็นที่อะไรอ่ะไหวเอ้ยนี่ไล่จับเลย
มันวิ่งใส่กูแบบไม่กลัวเหี้ยเลยเนี่ยเหมือนแม่งออก
ไม่ช่วยไม่พอด่าอีกโอ้
เหมือนแม่งออกทอนเมลกับโอเมนมาวิ่งใส่กูอะ
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
หาว่าโจ
เฮ้ยผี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 
โดนอีเซไคชิบหายแล้ว
เฮ้ยใครโดนอีเจ๊ไก่ไห่
ผม
ไปต่อหน้าตาอ๋อเฮ้ยรีบกินน้ำรีบกินน้ำตอนนี้ทุกคนร้อยกว่า
148
ไม่มีน้ำแล้วเด็ก
รีบกินน้ำรีบกินน้ำ
บอกให้มาร์ค
เออ
มาร์คอยู่ไหนมาร์คมาร์คนั่งที่มาร์ค
อยู่นี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
มาร์คนั่ง นั่งโอเคเอาไปเรียบร้อยเอาไอ้ควายไอ้เหี้ยเอ้ยมึงทีไปมาร์คทำไมไอ้คิว
อ้อ
โอ้โอ้จังหวะนี้กูไม่ถามนะโอมันมาเรื่อยเลยมันมาเรื่อยๆเลย
โอ้ อ้อ
มึงต้องมายืนตรงแท่นบูชายันโอมมายืนตรงแท่น
เฮ้ย
อ้อ
บูชา
นี่ทำเหี้ยอะไรกู เรื่องของมึงกูไปละ
กูรอดโอ้โหกูรอด เดี๋ยวทุกคน แม่งเอ้ยกูโดนทิ้ง
กูโดนพี่กูโดนนี่
คุณนิกอยู่กับผม
มาแล้ว ไหนใครล้มอ่ะ
ผมล้ม
ชุบก่อน
ไม่มียา
ชุบแล้วชุบอยู่ชุบอยู่
อะไรแต่กู พันหาเมด
ใครไม่รู้กูชุบไปแล้ว
เดี๋ยวได้ละได้ละได้ละ
นี่ใคร
ได้ละได้ละ
นี่ใคร
ผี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 
อ้า
ยิงเลยยิงเลยไม่นั่งก็ยิงเลย
กินน้ำผมไม่มีกระสุนชิบหายละ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ กระสุนมีไอ้อยู่นิ่งๆนี่ไอ้สัตว์กูชุบอยู่
<laughs> กินน้ำรัวๆจังหวะนี้
เอานี่น้ำเอ้ยยาเอาเอ้ยกระสุนเอาใครจะเอา
ผมขอ
มาน้ำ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 
มึงเอาไปหนึ่งนัดมึงเอาไปหนึ่งนัดแล้วมึงก็
หนึ่งน้ำหนึ่งน้ำผมเพื่อ
เอาไปหนึ่งนัด
thank you
น้ำเอาน้ำเอา
อันไหนคุณมาร์ควะ
น้ำไหน
โอเคหมด
นั่งดิคุณมาร์คคนไหน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยตีกูไหวอะไรเล่า
ไอ้
ไม่มียาแล้ว
โอ้ยควายเอ้ย
ขา ขาที่โอฟิว
ผิด
ไม่มียาแล้วอ่ะ
ไอโอ
หายาหายา
ขาอ่อน
โอ้โห
เฮ้ยเรา
ออกไปยุ่ง
ผมไม่มียาเดี๋ยวหายาก่อน
กูรออยู่ตรงนี้แหละ
รออยู่นั่นรออยู่นั่นเจอยาแล้วเจอยาแล้ว ผมกำลังจะวิ่งกลับไปนะอย่ายิงนะ
เดี๋ยวน่าเดี๋ยว
เฮ้ยนี่ใครยิง
ผมอยู่โอ ผมอยู่
ไอ้
เอ้า
โอ
เหี้ยกู
ไอ้ <laughs> บอกให้อยู่ตรงแท่นพิธีรอ
เอ้ย
เอ้าผมชุบไม่ได้อ่ะถอยออกมาก่อนดิ
มึงอย่าถือกระสุน เดี๋ยวครับ
มันชุบไม่ติด แม่งไอ้กูต้องไปหายาเพิ่มอีกอันหนึ่งว่ากูยิง
เฮ้ยใครอ่ะ
ยิงเลยอันนั้นยิง รออยู่ตรงแท่นพิธีนะผมจะออกไปหายา
คิวกูอยู่ข้างหลังยา กูยืนข้างในเลยเนี่ยกูยืนข้างใน
ชุบคุณนะเอ้ยผมเจอยาแล้วผมเจอยาผมเจอยา
กลับมากลับมา
กำลังกลับไป
มึงร้องไห้สิมึงร้องไห้เลย
อันนี้ผมนะอันนี้ผมนะ
นั่งนั่งนั่ง เคเค
ฉันเองฉันเองคุณมาร์คมา
ผมอยู่
ชุบอยู่ชุบอยู่
เดี๋ยวคุ้มกันให้
เราต้องหา portal แล้วตอนนี้มา
ไป
เฮ้ยเฮีย
ตามมา เฮ้ยเดี๋ยวถือไฟส้มให้ไอคิวเฮ้ยเดี๋ยวถือไฟม่วงให้ตาม
มันจะอยู่ตรงทางออกอ่ะมันจะอยู่ตรงทาง emergency อ่ะ
อยู่ไหนอะไอสัตว์
เจนซี่เหรองั้นตามกันไป
น่ะด้านหน้าเราน่ะตรงนู้นน่ะเนี่ย
ไปพร้อมกัน
ค่อยๆเดินตามกันไป
ตรงลิงนั่นน่ะ
ไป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  ถือไฟม่วง
กูว่ามันน่าจะอยู่ตรงนู้น
โอ๊ยโอ๊ยใครถีบกู
ไอ้
ไม่
เหี้ย เริ่มถีบไปแล้ว หาดิหาดิ
หน้าทิ่ม
เจอกุญแจ
กุญแจไม่ต้องแล้ว
เก็บไว้ก่อน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อ๋อไม่กูนึกว่าแบตจะหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยเจอ portal อยู่ในห้องนี้แดงๆใช่ปะ
ยิงปืนยิงปืน
ใช่ปะ
ใช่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 
ใช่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 ใครหายไป
นิ้วอยู่นี่
ตรงไหนตรงไหนอยู่ตรงไหน
ยิงปืนให้อยู่
บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่อยู่แถวๆเคาน์เตอร์
เปิดไฟม่วง
ได้ยินเสียงปืนไหม
ไฟม่วงไฟม่วงอ่ะเปิดแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่คิวอยู่นี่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  ได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่ได้ยินพี่
อ่ะโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยกูมาอีก
เฮ้ยกูล้ม
เอาชิบหายละ
เซก กูมาอีกไกล
เฮ้ยกูลุกได้กูลุกได้
สู้ๆคิวไอสัตว์
มาดิล็อกจอได้มา ผมโดนอีกไคผมอยู่ตรงบูชายันอะ
โอเคทุกคนอยู่ตรงนี้
โอเค สองคน อ่ะคุณนิกไปคุณนิกไป
เดี๋ยว
เฮ้ยใครอะ
ผมจะพยายามจำทาง
เฮ้ยผีอยู่กับกูนะ
อ่ะฮะ
โอเคเพื่อน
โอเคต้องเดินกลับหลัง
โอปืนมึงพร้อมใช่ไหมเพื่อน
ต้องเดินกลับหลัง
ใช่พร้อม
กูก็พร้อม
เอ้ยคุณคิว
กับไฟฉายเข้าสุดท้าย
อยู่ไหนอยู่ตรงบูชาปะ
เนี่ยนอนอยู่ตรงบูชา
นี่ ผมมา
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ใครถือไฟฉายม่วงวะ
มีคนมา
มีคน
ห่วย
อยู่เออยิงเลย
ผมไม่มียาแต่ว่า
เฮ้ยใครอยู่กูเนี่ยใครอยู่กู
เนี่ยใครอยู่เนี่ยมีคนอยู่ตรงผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอนี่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 ไม่ต้องออกมาเดี๋ยวยิงกันเอง
ตามผมมานะเดี๋ยวลุกขึ้นมาตามผมมาเลย มา
นี่ถือไฟม่วงเห็นไหมกระพริบอยู่เนี่ย
ไป
เปิดไฟฉายแล้ว เห็นไฟม่วงไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยผี
นั่นใครอะ
นี่กระพริบอยู่กระพริบอยู่
ไฟม่วงใช่ไหม โอเค
อ๋อมาแล้ว
เออ รอดแล้ว
เฮ้ยกูจะไปอีกไกลแล้ว
ไป
มา
โอ้
เข้า
โอ้โหแม่งมาซ่อนในนี้ไอ้สัตว์
เออ
โอ้ยเฮียเอ้ย
โอ้
โอ้โห
ฮะมีเหรอ
อีกชั้นหนึ่ง
โอ้ยเฮียสามชั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
น่าจะขึ้นมาเรื่อยๆนะเราอะ
อย่าบอกนะมีกี่ชั้น
นั่นใครอะ
เฮ้ยแต่เฟสมันคือโอ้ยเฮียเอ้ย
ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ไหวแล้วกูง่วง
อัลติเนต F4 อ่ะ
กูท้อแล้วอ่ะ
กูก็ท้อแล้วว่ะ
พักไหม
เอากู
พอเถอะพอเถอะ
นานนะ
เถอะ
กู Alternate F4 แล้วอ่ะพอแล้วอ่ะกูไม่เอา
<laughs>
เอฟ
แล้วอ่ะ
ไม่เอาแล้วง่วงแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ my god โอเค